มีเมนู challenge ด้วย เขาบอกว่าเมนูเนี้ยชื่อว่า Super Volcano King สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่ที่แบริ่ง37 นะครับ อยู่ที่ครัวเถื่อนเถื่อนเขาบอกว่าร้านเนี้ยมีเมนู challenge ด้วย เขาบอกว่าเมนูเนี้ยชื่อว่า Super Volcano King เมนูเขาจะเป็นไงเดี๋ยวพาไปดูฮะ แล้วก็เมนู challenge ด้วย จะมี challenge อะไรเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้ที่แบริ่ง37 นะไป ถามนิดนึงไอเมนูพิเศษอะไรนะ Super Volcano King อะไรเนี่ยมันคืออะไรหรอ มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ
อ๋อ
ลาวา <chuckles> ยังค่ะ
มันคืออะไรครับผมโทษทีครับ
มันคือลาวาค่ะ
เป็นลาวา
ใช่เป็นลาวาจานยักษ์
เป็น อ๋อเป็นลาวาจานยักษ์ให้ผมกินลาวาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ข้างในมันเป็นอะไรเป็นผัดพริกเผาหรืออะไรยังไง
<chuckles> เป็น ข้างในจะเป็นข้าวค่ะโปะด้วยไข่ข้นแล้วข้างบนจะมีทุกอย่างในร้านเลย
มีข้าวไข่ข้นมีทุกอย่างในนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เขามีเมนู challenge อยู่คือ10 นาทีอะถ้ากินได้กินหมดกินฟรีไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดตอนนี้อะไรนะตอนนี้
แต่ถ้าเกิดกินตอนนี้มีสถิติที่ทำไว้คือ8 นาทีค่ะ
สถิติที่ทำไว้ในตอนนี้อยู่ที่8 นาที
ใช่แต่ถ้าเกิดกินหมดก่อนนั้นเรามีเงินรางวัลให้
อ๋อเงินรางวัลกี่แสนครับผม500 บาท ถ้ากินหมดภายใน8 นาทีได้500ไอ้500เราไม่ได้สนตรงนี้เลยครับคือผมอยากจะมาลองชิมดูว่าไอ้ Super Volcano King ของเขาเนี่ยเป็นยังไงเขาบอกว่าอร่อยอยู่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะกินได้เปล่าไม่ challenge กันเวลานานแล้วเนาะก็อยากจะดูเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะฮะ
โอเคค่ะ
แต่ขอไปดูเมนูนั่นหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ครับผมไปแต่ไปรอที่โต๊ะกันเดี๋ยว อยากจะรู้เหมือนกันนะฮะว่าเมนูของเขาเนี่ยได้เขาบอกว่าเขาใส่ทุกอย่างที่มีวัตถุดิบเนี่ยในร้านอะมารวมในจานนี้ทั้งหมดเลยนะฮะเดี๋ยวรอดูเมนูนั้นกันเดี๋ยว คนกินเร็วสุดกี่นาทีนะ8 นาทีเอายกคืนไปเลยครับผมไม่ให้คนนั้นกิน โอ้บ้าบอมากที่ผมเห็นตรงนี้นะครับวัตถุดิบในนี้น่าจะเป็นแบบมีพริกเผาในนี้มีมันกุ้งด้วยใช่ไหมฮะมีมันกุ้งมีหมึกมีกุ้งมีตับมีหมูโอ้โหคือทุกอย่างในร้านเนี่ยเขามาอยู่ในจานนี้แล้วก็มีห่อไข่แล้วก็เนี่ยเป็นซอสพริกเผาผสมกับมันกุ้งนะครับอันนี้เป็นกระดูกหมูจานนี้กี่นาทีนะ8 นาทีใช่ป่ะถ้ากินก่อน10 นาทีคือ
ฟรี
ฟรีถ้า8 นาทีนี่คือได้500เอางี้500ไม่เป็นไร
นาที15 วิ
500ไม่ต้องขอเตรียมน้ำหน่อยครับเดี๋ยวจับเวลากันดีกว่า
จับเวลา 4 3 2 ไป
ครับผม
ไปแล้วฮะ จะทำได้ไหม
ใครครับ ผ่านไปแล้ว1 นาทีครับ
จริงเหรอ
3 นาทีแล้วนะฮะ
มีเวลาอีก5 นาที 6 นาทีครึ่งแล้วนะครับ
จะทำไม่ได้8 นาที
เฮ้ย10 วิ8 นาที
เหลือพริกเม็ดนึงพริก
ไม่ต้องขนาดนั้น
8 นาที
เป็นเหี้ย
คนละ85 บาท
คุ้มมา500เราไม่ต้องเอาเงินเขานะ
เอา
อย่าไปเอาไอ้บ้า
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ต้องเอาให้เขาเถอะในจานนี้น่ะ500พอดีอ่ะค่าวัตถุดิบเขา
หารหกเท่าไหร่นะ
85 บาทไง
โอ้
ตัดพี่ไปคน
แต่กูเผ็ดมากเลยตอนนี้ปากเบิร์นเลย
ตัดป๊อปไป
โอ้โห
เฮ้ย
กินอะไรมึงเนี่ย
ตัดป๊อปได้ไง
ฮะไม่ใจคอไม่ชวนเลยอะไรกินอะไรเผ็ดดิ คนเป็นเผ็ดมานั่งเผ็ดนะเผ็ดนะโอ้โห
ไม่เผ็ดเลย
มึงอยากจะด่าดีขอกินมากกินอะไร ด่ากูเหรอสัตว์เผือก เผือกน้ำกะทิ ตามหานคร มาลองกินหน่อย อร่อย มีอีกไหม
อยากกิน
โอ้โห โหดร้ายจังวะ
จะเอากี่อัน
มึงเอามาเยอะขนาดนั้นเลย
จะเอากี่อัน
แบบมาจาก
โฟมเข้าเซเว่นเลยเหรอ
ฮะ
ถือโฟมเข้าเซเว่นเหรอ
ก็นี่ไงช่วงนี้เขางดใช้ถุงไง
ไม่ใช่ถุงว่ะ
งดใช้ถุง
กูใช้กล่องเลย
หวานมันมันนัวนัว
เผือกน้ำกะทิตามมหานครนะฮะ หอมๆมันๆนะครับแล้วก็ หอมน้ำตาลมะพร้าวด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเผือกในถ้วยเยอะมาก นะครับ นี่ไปซื้อได้ที่ไหนเซเว่นใช่ไหม
ใช่
เซเว่นนะครับมีขายครับ บอกด้วยนะฮะ ก็ใครอยากมาลองทำลายสถิตินะครับที่แบริ่ง37นะครับกับครัวเถื่อนๆนะครับกับเมนูที่ชื่อว่า Super Volcano King นะครับผมลองแวะมาดูนะฮะตอนนี้สถิติตะกี้พี่ทำเท่าไหร่8 นาทีใช่ไหม
8 นาที 0.069 วินาที
จริงเหรอถ้าใครลองมาทำแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาบอกผมได้ว่าเฮ้ยทำไปกี่นาทีทำลายสถิติผมอันนี้ผมไม่ได้สนใจเพราะว่าจริงๆแล้วอะผมเป็นคนไม่ได้กินเร็วเลยแต่ผมเป็นคนกินเรื่อยๆมากกว่านะครับผมก็ทำได้เวลาเท่านี้จริงๆแต่ก็โชคดีที่ยังทำลายสถิติเขาได้นะฮะก็อย่าลืมนะครับขอบคุณมากที่ติดตามผมนะแล้วก็สวัสดีปีใหม่อีกทีนะครับผมวันนี้สวัสดีไว้เลยนะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วลาไปก่อนนะฮะก็อย่าลืมไปกดที่เพจ Facebook Eat Laek ด้วย follow กันด้วยนะครับที่เพจ Eat Laek ใน Facebook นะฮะและ Instagram ผมที่ peach_eat_laek นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย